วันนี้ไม่ได้ไลฟ์แต่ก็อัดคลิปสักหน่อยแล้วกัน
อาทิตย์อะ วัยรุ่นไปสนามแข่งอะ
เออ
จะถึงยังวะ ถึงแล้วนี่หว่า
โอ้ อืม โอ้ ซากรถเพียบ
เสียดายมาตอนกลางคืนเออ
อืม
ถ้ากลางวันน่าจะ เห็นอะไรชัดกว่านี้ เน้นเศษเหล็ก
อืม
เน้นโบ๊ะแล้วก็ เออประมาณนี้
เฮ้ยโอ้ตกใจใกล้ๆแล้ว นี่ไงเราฟัน
เอ้ากำ
เออดี ซอมบี้ผอมๆฟันสองทีตาย เฮ้ยอุ้ยตกใจกลางวัน
เฮ้ย เอ้า
ใช่ไหมกลางวันนะใช่ไหม
อะไรวะเออ
เออ เออโอเค
เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเพิ่งมืดไม่ใช่เหรอ
ดีแล้ว จะได้
ตอนเรามามันเกือบจะมืดพอเรามาก็มันมืด
เอออ่ะ
มืดไม่เท่าไหร่ไม่สว่าง
สว่างแบบทันทีทันใดนะครับเออ
ตกใจหมดเลยเหี้ยอยู่ๆ night vision กูแบบแสงจ้ามากเลย
แสงจ้า
เออจ้าเลยทีเนี้ย
อืมเจอพระเจ้ามาโปรด
อุ้ยเชี่ย
หึ
อุ้ยเดี๋ยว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 ไอสัตว์ไอสัตว์ไอเหี้ยอยู่ๆซอมบี้
ตัวอะไรตัวอะไรตัว
spawn อัดหน้าเลย
โอ้
ไอเหี้ยเดี๋ยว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอเหี้ย หูยเหี้ยสามตัว
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยโดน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โซนนี้
ไอเหี้ยมึง spawn น่าเกลียดมากอ่ะ
โอเคตัวเหลืองเดี๋ยวจัดการเองไปไหนแล้ว
เออโอ้โหเชี่ยเอ้ย
ไปไหน ไปไหนแล้ว อุ้ยอย่าอย่า เออ
ไอตัวอ้วนด้วยตัวนั้น
เออโอ้โหกำลังเหนื่อยเลย เฮ้ย ตายยากเหลือเกินเออโอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังยืนเก็บของเก็บเศษเหล็กอยู่เลยแม่งอยู่ๆแม่ง spawn เลยเว้ยตรงหน้าเลยเหี้ยสามตัวไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย
อืม เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ระเบิด
เฮ้ย
มีซอมบี้ระเบิดด้วยมีซอมบี้ระเบิดด้วยระวังระวัง ถอยก่อนถอยก่อน
โถเอ้ยลืมปรับเสียงในเกม
เอ้า ทำไมอ๋อไม่มีเสียง
ก็ว่า มันเบาๆเออโอเคแล้วตอนนี้โอเคแล้ว เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
อ๋อไม่มีอะไรไปไป มัน
ตกใจหมด
มันไม่ได้เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
โอเค มันเราเห็น
กูก็ตกใจหมดแล้วบอกอะไรวะ
เราเห็นเป็นรถควงสว่านเลยอะหมุน
อ๋อเหรอ
อยู่บนอากาศเลยอะ แล้วก็เด้งกลับมาที่ถนนน่าจะแหลกอะ
อ๋อ
เมื่อกี้เนี่ย
แหลกว่าทวอแหลกเพราะกูยังไม่ได้ชนอะไรเลย
โอ้เดี๋ยว